สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอนิธิขออภัยเลื่อนจองซิโนฟาร์มวันที่ 18 กรกฎาคมเตรียมกดรับแค่ 40,000 คนเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการรัฐวิทยาลัยจุฬาภรณ์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เปิดเผยว่าการเปิดจองซิโนฟาร์มสำหรับบุคคลธรรมดาซึ่งจะจองผ่านแอปพลิเคชันยังไม่สามารถเปิดให้จองได้เนื่องจากติดปัญหาเรื่องแอปพลิเคชันโดยจะเปิดให้ลงชื่ออีกครั้งในวันที่ 18 กรกฎาคมเวลา 8 นาฬิกาจำนวน 40,000 คนเพื่อทดสอบระบบอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยราคาว่าจะไม่เกินเข็มละ 888 บาททั้งนี้สำหรับการจองซิโนฟาร์มในส่วนของบุคคลธรรมดาจะเปิดจองผ่านแอปพลิเคชันชาซิโนพีซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้เนื่องจากระบบยังไม่พร้อมโดยจะสามารถดาวน์โหลดผ่านสมาร์ทโฟนทุกระบบทั้ง App Store และ Play Store ได้ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 64 เป็นต้นไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ